สี ภาษาฮินดี
रंग की hindi।
สีขาว
श्वेत।
สีเทา
धूसर।
สีน้ำตาล
भूरा।
สีแดง
लाल।
สีน้ำเงิน
नीला।
สีม่วง
जामुनी।
สีชมพู
गुलाबी।
สีเหลือง
पीला।
สีดำ
काला।
สีส้ม
नारंगी।
สีเขียว
हरा।
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।